สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Palm Bicycle Channel ครับ วันนี้ผมก็จะมาโชว์สาธิตวิธีการทำงานของร้านนะครับผม เพราะหลังจากคุณ คลิกกดสั่งซื้อมาแล้ว หรือว่าคุยไลน์กับเราเรียบร้อยแล้ว จัด custom ที่ต้องการเรียบร้อยแล้ว คุยกันเรื่องของแถมแล้ว แล้วก็ หาของ accessory เพิ่มเติมเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็จะมีออเดอร์ออกมา แล้วก็เราก็จะไปทำออเดอร์นั้นๆต่อนะครับผม ที่จริงแล้วเนี่ยผมก็แค่สามารถแกะกล่อง แล้วเสร็จแล้วก็ปิดสติกเกอร์ส่งไปหาคุณเลยก็ได้นะครับผม แต่ว่าหลังจากประสบการณ์ที่เราทำมาหลายปี เราก็รู้ว่าการทำแบบนั้นมันไม่ work นะครับ เพราะว่ามันจะมีผลตามมาอีกเพียบเลย เราสบายก็จริงในการแปะกล่องแล้วก็ออกไปใช่ไหมครับ แต่ว่าผลมันกลับมาคล้ายๆแบบว่าลูกค้าก็บอกว่า พี่ครับตีนผีมันเบี้ยวครับ พี่ครับ ล้อ มันดุ้งอย่างนู้นอย่างนี้นะครับผม เพราะฉะนั้นเราก็เก็บประสบการณ์ทั้งหมดของเรามาเนี่ยมานั่ง วิจัยนะครับผม แล้วก็ศึกษาว่าจักรยานแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อเนี่ยมันมีนิสัยเป็นยังไงนะครับผม หมอบบางคันดีทุกอย่างนะครับผม ประกอบมาดีหมดแล้ว เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดีหมดทุกอย่างนะครับผม แต่บางครั้งอ่ะล้อก็อาจจะดุ้งได้นะครับผม ขึ้น tension ไม่พอใช้ไปใช้มาปุ๊บประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ ตัวซี่ก็หลุดออกมาแล้วก็เข้ามาเคลมแบบเนี้ยทางบริษัททางร้าน palmbike เนี่ยก็จะเจ็บปวดมากกว่านะครับผม เพราะเราต้องส่งล้อไปเคลมคุณ คุณต้องส่งกลับมามันมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมมหาศาล เพราะฉะนั้นทางร้าน palmbike ก็เลยตัดสินใจนะครับผมช้านิดนึง แต่ไม่ช้านะของเราวันต่อวันนะ เราก็จะจัดการนะครับผมเอารถจักรยานมาแล้วก็มาทำตามขั้นตอนที่มันด้อยตรงนั้นก่อน ผมไม่ได้บอกว่าทุกคันที่จะต้องทำอย่างนี้นะครับผมแค่บางแบรนด์บางรุ่นเฉยๆที่มีนิสัยอย่างตัวนี้นะครับผมก็เป็นยี่ห้อยี่ห้อหนึ่ง วันนี้ก็มีของส่งนะครับผมเนี่ยมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มี ห้า คัน รุ่นเนี่ย ถ้าเราตีเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยประมาณเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ล้อจะดุ้งนะครับผมออกกล่องแล้วก็ลูกค้าจะไม่ค่อย happy เพราะฉะนั้นเราก็ save ตรงนั้นเราเอา ห้า คันเนี่ยสิบวงนะครับผมหน้าหลัง สิบ วงมาจูนล้อก่อนหมดทุกคันก่อนที่เราจะเอาไปส่งนะครับผมก็คือก่อนที่เราจะแพ็ค กลับไปหาลูกค้าให้ไปให้ครับลูกค้านะครับผมแล้วก็ บางยี่ห้อนะครับผมบางยี่ห้อก็เบรกไฮดรอลิกนะครับอาจจะมีรั่วบ้างอาจจะมีซึมบ้างเบรกไปเบรกมาหลุดออกมาทั้งสายเลยอย่างเงี้ยเราก็เคยเห็นเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราจะรู้ว่านิสัยยี่ห้อของที่เราขายเนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วเราก็จะจัดการให้ลูกค้าก่อนก่อนที่เราจะปิดสติกเกอร์ Palm Bicycle ที่เฟรมเนี่ยเราก็จะเช็ครถเรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ว่ามันไม่ได้เช็คแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกเพราะว่าถึงเราเช็คไปแล้วเราถอดล้อไปมันก็เหมือนเดิมนะครับผมอย่างเช่นตัวคาลิเปอร์ล้อหน้าของตัวหนึ่งศูนย์ห้าเราตั้งไปให้คุณเรียบร้อยแล้วปุ๊บใส่ของใส่กล่องกลับไปมันก็ยังดิ้นใช่ไหมครับมันก็ต้องตั้งใหม่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นแทนที่เราจะทำให้คุณทุกอย่างแต่เรามอบความรู้ให้คุณนะครับผมคุณมีปัญหาอะไรคุณก็ไลน์มาหาเราเราก็ส่งลิงก์ของตัว อ่า YouTube ที่เราเคยทำนั้นๆไปแล้วไปให้คุณ แล้วคุณก็สามารถทำรถได้เอง service ได้เองนะครับผมต่างคนต่างสนุกกับการทำรถอะไรประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็ลองสังเกตดูนะครับผมจอโลจิสติกของเราทุกอย่างในการเคลื่อนย้ายรถอะไรต่างๆเนี่ยเราจะใช้ตู้ที่ปิดทึบเท่านั้น เพราะฉะนั้นก็ปลอดภัยได้นะครับผมหน้าหนาวหน้าฝนอะไรต่างๆ ที่มีฝนตกลงมากล่องเปียกอะไรเงี้ยกล่องเสียหาย เราจะเป็นน้อยมากๆนะครับ แล้วก็การแพ็กเกจของเราอะไรต่างๆเนี่ยคือเรา repack ใหม่อีกรอบหนึ่งการ repack ของเรานะครับผมเป็นที่นี้ที่เดียวด้วยซ้ำมั้งหลังจากการเก็บประสบการณ์มานะเราจะเอาตีนผีออกจากตัว hanger นะครับผม derailleur hanger หรือว่าที่เราเรียกว่าหางปลาเนี่ยผมจะเป็นคนเอาตรงนั้นออก แล้วก็คุณก็แค่ทำมือให้ถูกต้องนะครับผมแล้วก็ใส่กลับเข้าไปแล้วคุณจะไม่ต้องจูนเกียร์ใด ๆ เลยนะครับผมเพราะว่าปัญหาของการส่งจักรยานเนี่ยยอมรับเลยนะครับผมเราไม่สามารถบังคับให้เขาตั้งกล่องได้ตลอดเวลาหรอกบางครั้งการพื้นที่มันก็จำกัดบางครั้งเขาจะแอบเอากล่องเราไปนอนบ้างอะไรนะครับผมแล้วก็มีกล่องกดทับกดทับกดทับโดนเหยียบบ้างอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าถ้าคุณถอดตีนผีออกอย่างที่ผมทำก่อนที่ส่งหาคุณเนี่ยมันไม่มีปัญหาการตีนผีเบี้ยวมาเลยนะครับผมปัญหามันก็เลยจะน้อยไป จากที่เมื่อก่อนเนี่ยผมต้องเคลมตีนผีอาทิตย์หนึ่งอ่ะหลายครั้งต้องจ่ายค่าใช้จ่ายไปตั้งเยอะนะครับผมตอนนี้ผมก็หมดปัญหาทางด้านนั้นนะครับผมก็วันนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์เล่าให้ฟังว่าก่อนที่ผมจะส่งของออกแต่ละทีเนี่ยผมค่อนข้างใส่ใจนะครับผมแต่ว่าไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์พูดตรงว่าไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ผมจะแกะออกมาทุกอย่างแล้วก็มา มาตั้งเกียร์มาตั้งเบรกแล้วก็ส่งให้คุณเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยครับผมไม่ได้อันนี้พูดตรงๆนะครับผมเพราะว่าการแกะออกมาแล้วการแพ็คคืนออกไปเนี่ยอาจจะไม่เหมือนเดิม อาจจะทำให้สินค้าเป็นรอยเป็นตำหนิอะไรเงี้ยนะครับผมผมก็เลยจะพยายามทำให้มัน safe ที่สุดแล้วเราก็ช่วยกันในการตั้งเกียร์ช่วยกันในการตั้งเบรกอะไรเงี้ยนะครับผมแต่ว่าเรื่องลึกๆแบบเนี้ยที่คุณทำไม่ได้กับเบรกไฮดรอลิกเรื่องล้อเรื่องเบรกไฮดรอลิกบางครั้งเรื่องน็อตอะไรต่างๆนะครับผมผมก็จะรับทราบแล้วผมก็จะทำให้คุณก่อนนะครับผมโอเคครับงั้นก็ขอลาไปก่อนนะครับผมต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับผมที่วางใจร้านปาล์มไบซิเคิลให้เราดูแลนะครับผมเราก็มีการันตีให้มีอะไรก็สามารถปรึกษาเราได้นะครับผมบางเคสออกมาก็แปลกๆผมก็ทำเป็นมินิวิดีโอใช้มือถือถ่ายแล้วก็ส่งเข้าไปให้คุณนะครับผมแชทตอบกันได้เลยสบายใจได้นะครับผมก็ขอขอบคุณหลายๆคนที่วางใจแล้วก็บอกต่อกันนะโอเคครับลาไปก่อนครับขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยถ้าชอบคลิปนี้ก็เชิญกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยส่วนใครยังไม่ได้กด subscribe กด subscribe เลยครับจะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากทางร้านปาล์มไบไซเคิลแบบนี้แล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ